นะครับผมจะเลือกสิบสองใบนะครับว่าราศีไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดูซิว่าราศีไหนนะครับจะมีโอกาสเจ็บป่วยและเข้าถึงโรงพยาบาลเลยนะนะครับต้องได้ไพ่รุนแรงนะต้องระวังกันนะถ้าไพ่ดีก็ไม่เป็นไรดูนะครับราศีแรกราศีมังกรครับโอ้โหเต็มเต็มเลยใบแรกก็ขึ้นมาเลยนะครับช่วงนี้ใครเกิดราศีมังกรนะครับไพ่ The Death ขึ้นมาเลยมีโอกาสเจ็บป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นขับรถขับอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีมังกรและอายุมากต้องเอาใจใส่ดูนะครับราศีต่อไปราศีกุมอ่ะไพ่สามเหรียญไม่เป็นไรครับปลอดภัยมีการเงินการทองที่ดีราศีมีนครับหกดาบอ่ะเป็นไพ่เล็กน้อยครับยังไม่ได้ถือว่าร้ายแรงแต่เป็นไพ่ของข้าใครเจ็บป่วยอยู่ก็ประคองประคองหกดาบก็คือจะดีขึ้นแต่ก็เอาใจใส่เป็นพิเศษพอสมควรมาราศีเมษครับได้ไพ่สิบเหรียญไม่มีพยานอันตรายใดสิ้นครับสิบเหรียญก็เรียกว่าได้ดีมีการเงินการทองด้วยซ้ำนะครับมาดูครับราศีพฤษภแปดไม้เท้าขยันขยับขยายมีความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นไม่มีอันตรายราศีเมถุนครับได้ไพ่หนึ่งถ้วยอาหารขนมนมเนยมีความสุขครับความรักด้วยราศีต่อไปครับราศีกรกฎมีห้าถ้วยครับเพราะฉะนั้นราศีกรกฎครับมีโอกาสนะครับเจ็บป่วยโรคประจำตัวโรคอะไรในช่วงนี้นะครับก็ต้องเรียกว่ามีโอกาสไปเช็คสุขภาพหรือว่าต้องไปพบหมอพบแพทย์ทานยาในช่วงนี้เหมือนกันมาดูครับราศีสิงห์ครับ Magician ไม่มีพยานอันตรายถือว่าโดดเด่นรับเงินรับทองการพูดคุยติดต่อเจรจาในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีโชคลาภจากคำพูดได้ราศีสิงห์นะครับราศีกันครับได้ไพ่ The Lover ครับเป็นไพ่ดีครับช่วงนี้ก็ไม่มีเรื่องเจ็บป่วยมีแต่เรื่องของความสุขสนุกสนานอาหารการกินกันสังคมมาดูนะครับราศีตุลครับได้ไพ่หนึ่งเหรียญราศีตุลครับดวงเฮงดวงดีมีความสำเร็จมีความสุขก็เรียกว่าดีไปไม่มีพยานอันตรายครับมาดูครับราศีพิจิกครับได้ไพ่ห้าดาบอ่ะช่วงนี้ราศีพิจิกมีโอกาสเจ็บป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองเป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพสักนิดนึงครับราศีต่อไปครับราศีสุดท้ายราศีธนูเจ็ดถ้วยยังไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นมีความผาสุกเพราะฉะนั้นราศีที่ต้องระวังนะครับราศีมังกรราศีกรกฎนะครับและก็ราศีพิจิกสามราศีนี้ครับต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษและราศีที่ปานกลางก็คือราศีมีนนะครับยังไม่ได้ใหญ่หลวงแต่ก็ประคองทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นราศีที่เอาใจใส่ที่สุดนะครับช่วงนี้ควรไปทำบุญดักเอาไว้ก่อนเลยเรียกว่าในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์หรือว่าต่อดวงชะตานะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพคนเจ็บคนป่วยก็คือราศีมังกรนะครับราศีกรกฎและก็ราศีพิจิกนะครับอย่าลืมนะครับ